สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับ หุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ สิบเก้า นะครับกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับหุ้นนิเคอิวันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับ วันพุธสีเขียวนะครับวันที่ สิบเก้า นะครับ หุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะจะมีให้ชมทุกๆวันวันละสองคลิปสองรอบนะครับหุ้นนิเคอิเช้า เก้าโมงครึ่งกับ หุ้นนิเคอิบ่ายบ่ายโมงตรงนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับให้ชมวันละสองคลิปนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามไว้เลยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับขอขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆนะดวงดีโชคดีนะครับจับเลขใดก็ขอให้ปังๆมาเด้งบนเด้งล่างเลยนะครับขอให้ทุกท่านรวยๆนะครับไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ อ่ะมาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับ แทนคำขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หุ้นนิเคอิเช้าออก เก้าโมงครึ่งนะครับ เด่นนะครับ เก้าศูนย์หนึ่ง นะเน้นที่ เก้า นะครับรองศูนย์นะครับตัวกันคือหนึ่งนะ เก้าสองสองเก้า เก้าสามสามเก้า เก้าสี่สี่เก้า เก้าห้าห้าเก้า เก้าหกหกเก้า นะครับ ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์สามสามศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ นะครับส่วนตัววินก็ เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ เก้า ห้า ก็ไม่ใช่ ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง นะครับประมาณนี้นะครับอืม ครับ เด่นนะครับเด่นที่ เก้าศูนย์หนึ่ง นะ บางท่านก็อาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าโทรโทรศัพท์เครื่องเล็กจอเล็กนะก็พยายามฟังเสียงเอานะครับ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก นะครับ ส่วนศูนย์ก็ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก นะครับอืมประมาณนี้สำหรับนักวิ่งก็วิ่งที่เก้าลูดที่เก้านะครับอ่าหนึ่งสเต็ปนะเจาะก็เจาะตามนี้นะครับอันนี้วินนะครับอ่าเอาตัวใดตัวหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับ นิเคอิเช้านะครับ มองเห็นไหม เดี๋ยวจะทำให้ดูใกล้ๆอ่า มองเห็นไหม เห็นอยู่นะขนาดนี้เนาะอืมครับ ตามนี้นะครับ เน้นที่เก้าสามก่อนนะเก้าห้า เก้าหกนะครับ ศูนย์สามศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์สองนะครับส่วนอันนี้วินนะ รูดก็รูดที่เก้ากับศูนย์นะครับหนึ่งนี่พิจารณาดูนะครับหนึ่งพิจารณาดูนะส่วนชอบค่อยจัดไปนะครับประมาณนี้นะครับนิเคอิเช้านะครับพบกันใหม่หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับสำหรับเช้าก็มีตามนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮง เฮงเฮงนะครับแนวทางก็ตามนี้นะครับขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ